สวัสดีครับผมบีจากร้าน Terbikeshop ศูนย์รวมบิ๊กไบค์มือสองคุณภาพดีวันนี้ผมมานำเสนอ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้วิ่งน้อยมากนะครับวิ่งประมาณ แปดพันกว่าโลนะครับและหากท่านใดกำลังมองหาบิ๊กไบค์มือสองไว้ใช้งานอย่าลืมเข้ามาชมได้ที่ช่องของเรานะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการ พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆอย่าลืมเข้าไปกดติดตามและกดถูกใจช่องเราด้วยนะครับ ซี บี หกห้าศูนย์ คันนี้ ได้กระจกปลายแฮนด์แต่งนะครับผมการเบรกการคลัตช์แต่งนะครับ ปลอกแฮนด์แต่งนะครับผมของโดมิโนชิวหน้าแต่งนะครับ มีกัดหม้อน้ำมานะครับ ดอกยางหน้าผ้าเบรกหน้าเหลือๆเลยครับ มี crash bar มาให้ด้วยนะครับ คันนี้ได้ท่อแต่งนะครับผมมีตัวยก Spoon ท้ายแต่งมาให้ด้วยนะครับ ดอกยางหลังผ้าเบรกหลังเหลือๆเลยนะครับ คันนี้ได้ท้ายสั้นแต่งพับได้นะครับท้ายสั้นไฟฟ้านะครับผม โซ่สเตอร์เหลือๆเลยนะครับผมวิ่งออกทริปได้ยาวเลยนะครับ มีการลอยขังมาให้แล้วนะครับสวยๆนะครับ เบาะสวยๆเลยครับมาชมกันดีกว่าครับว่าวิ่งไปแล้วกี่กิโลอ่าลืมบอกครับมีการสะบัดไวเอสแท้ด้วยนะครับ มาดูกันดีกว่าครับว่าวิ่งไปแล้วกี่กิโล อ่าวิ่งไปประมาณ แปดพัน กว่าโลนิดๆนะครับอ่า อันนี้ปุ่ม เปิด ปิดป้ายนะครับ อ่าท้ายสั้นนะครับพับได้ อ่ากดก็จะเปิดนะครับกดอีกทีก็จะปิดนะครับ อ่าท้ายสั้นไฟฟ้านะครับ เรามาฟังเสียงท่อแต่งกันดีกว่าครับ เสียงเร้าใจวัยรุ่นมากเลยนะครับ ท่อใบนี้ เจ้า ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหากใครสนใจติดต่อเข้ามาที่ร้าน Terbikeshop ที่ตั้งอยู่ ที่กทมเขตหนองจอกนะครับและอย่าลืมเข้าไปกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา ที่ช่อง YouTube ชื่อช่องว่า Terbikeshop นะครับขอจบรีวิวขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ